สำหรับคำถามมีคำถามที่พบได้บ่อยนะคะ คือคนไข้มักจะถามว่ามาเสริมจมูกทานอะไรได้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อหมอฐานิยานะคะ เป็นแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งเสริมสร้างใบหน้านะคะ ประจำ Lenista Clinic นะคะ จริงๆเนี่ยในทางการแพทย์ก็คือค่อนข้างทานได้ทุกอย่างนะคะ แต่หมอก็อยากจะมีอาหารบางอย่างที่แนะนำว่าถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะคะ อย่างที่1คืออาหารสุกๆดิบๆนะคะ เพราะว่าอาจจะเสี่ยงทำให้เกิดการติดเชื้อได้นะคะ 2 คือพวกวิตามินอาหารเสริม เพราะอาจจะทำให้เลือดออกเลือดคั่ง จมูกบวมนานได้นะคะ 3 คือพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะเช่นกันสามารถทำให้บวมได้นานเลือดออกเลือดคั่งได้นะคะ ส่วนอาหารอื่นๆที่มักจะได้ยินกันนะคะ ว่าควรเลี่ยงก็คืออาหารทะเล เพราะบางครั้งก็คือทำให้คนไข้บวมขึ้นค่ะ แล้วก็อาหารรสจัด เนื่องจากอาหารรสจัดเนี่ยค่ะ อาจจะทำให้คนไข้มีน้ำมูก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เลี่ยงก่อนนะคะ ส่วนอย่างอื่นที่คนไข้มักจะถามบ่อยๆ คือทานไข่ได้ไหมสำหรับไข่เนี่ยค่ะ หมอแนะนำเลยว่าจริงๆไข่ทานได้นะคะ ไม่ว่าการผ่าตัดใดๆก็ตาม ไข่เนี่ยมีโปรตีนค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นช่วยในการซ่อมแซมของร่างกาย ช่วยในการหายของแผล นอกจากนี้ยังมีวิตามิน A ที่ช่วยต้านการอักเสบได้ด้วยนะคะ อีกคำถามหนึ่งที่ชอบถามกันมาคือแล้วก๋วยเตี๋ยวล่ะทานได้ไหม อันนี้หมอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงถามเรื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ว่าจริงๆก๋วยเตี๋ยวทานได้นะคะ แต่แค่พยายามเลี่ยงทานตอนร้อนๆ เพราะว่าถ้าทานตอนร้อนเนี่ยบางทีเราก็จะกระตุ้นให้เรามีน้ำมูก น้ำมูกจะเสี่ยงทำให้แผลติดเชื้อได้ แผลไม่แห้งได้ หรือถ้าเราปรุงรสจัดเกินไปก็จะเสี่ยงทำให้มีน้ำมูกหรือแผลติดเชื้อได้เช่นกันค่ะ ส่วนอาหารอะไรที่ช่วยในการหายของแผลช่วยลดบวมบ้างนะคะ ปกติที่หมอแนะนำเป็นประจำก็คือน้ำมะพร้าว น้ำฟักทอง น้ำใบบัวบกนะคะ แต่ว่าทั้ง3ชนิดนี้ค่ะ สามารถทานได้ในทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นแคปซูลค่ะ ใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือถามมาทางหน้าเพจของ Lenista Clinic นะคะสำหรับคลิปนี้หมอก็มาตอบคำถามให้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ